สวัสดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
อ่ะวันนี้สองสาวมาเดิน Central Chidlom เป็นไงบ้างคะเมื่อกี้เจอกับแฟนๆด้วยเยอะแยะ
ถูกต้องค่ะ ใช่ คนเยอะมากๆใช่
ดีใจมากๆใช่
เป็นไงบ้างคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งปีที่ได้มีความสุขส่งท้ายปีเก่านะ
ค่ะ ใช
ครั่บ
คะได้มามี moment ดีๆ ที่ Central Chidlom ค่ะ
เออ
ก็มารับกำลังใจมารับพลังกลับไปลุยงานต่อ
ฟิล์มอะลูก ใช่และที่สำคัญก็คือชอบมากช่วงสิ้นปีโดยเฉพาะที่
ค่ะ
Central Chidlom ช้อปปิ้งก็คือแบบว่ามีความสุขมากๆ
ใช
เพราะว่าส่วนลดนี่คือลดเยอะมากๆเลยค่ะ
่
น้องฟิล์มได้แบบ มีสินค้าที่แบบมีของที่อยากดูไหมหรือช็อปไปแล้ว วันนี้เรามีคนจ่ายวันนี้เรามีคนจ่าย
รอคนพาไปอยู่วันนี้จริงเหรอ
เราสะกิดดู
จริงเหรอพี่
อุ๊ยจริงเหรอ
ก็ได้ของขวัญแลกของขวัญไงคริสต์มาส
อ่าของขวัญและของขวัญ
เอาละ
น่าสนใจค่ะน่าสนใจ
มีไหมคะมีของขวัญที่คิดไว้ในใจไหมว่าแบบอยากซื้ออะไรอะไรอย่างเงี้ย
ให้ตัวเองก็ได้
ให้ตัวเองเหรอ อะไรดีล่ะอยากซื้อไปหมดเลยแฮะ
โดยปกติมีไหมคะแบบช่วงเทศกาลแบบปีใหม่แบบเนี้ยที่มีของขวัญอะไร
ค่ะ จริงๆไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ฟิล์มจะไปเน้นทางของกินมากกว่า
อืมใช่
ชอบทานเลย
อ่ะถ้าสมมติถ้าต้องซื้อของขวัญให้พี่น้ำตาลปีนี้อยากซื้ออะไรให้เขา
ปีนี้ อยากซื้อทอง
ก็ดีนะ
แต่ถ้าหนูซื้อทองหนูจะเสียเปรียบนะลูก
ซื้อทอง
ทำไมอะคะ
เพราะถ้า
มูลค่ามันมหาศาลในช่วงนี้
อ๋อไม่เป็นไรก็ซื้อให้กันและกัน
เออ
เก็บไว้เดี๋ยวราคาก็ขึ้น
ใช่ ซื้อให้กันและกัน
พี่น้ำตาลเหรอคะ
ถ้าเขาซื้อทองเหรอคะจริงๆเราทั้งสองคนเนี่ยออกงานบ่อยแล้วก็น้ำตาลอยากให้ทั้งตัวเอง
ครับ
ทองเหรอ
ยกมือไหว้แล้วนะพี่น้ำตาลยกมือไหว้แล้วนะ
อ่ะซื้อทองด้วยแต่ว่าจริงๆหนึ่งอย่างเคยมาเดินช้อปปิ้งแล้วรู้สึกว่าชอบก็คือรองเท้าส้นสูงเราต้องใช้ออกงานบ่อยก็เลยอยากให้เขาใส่รองเท้าที่สบายแล้วก็ทำให้เขาดูมีความมั่นใจด้วย
แต่ถ้าเขาใส่รองเท้าที่ไอ้นี่เขาจะ พรมแดงปีหน้าเขาจะยิ่งเฉิดฉายนะ
สับยิ่งกว่าค่ะปีหน้ารับรางวัลอีก
ยิ่งกว่า
เอ้ย
แต่ไม่เอาลุกไปหย่าแล้วนะคะ ไม่เอาแล้ว ถึงแม้ว่าจะเป็นไวรัลต้องขอบคุณทุกคนด้วยจริง
อ่ะ ถ้าให้อวยพรแฟนๆหน่อยช่วงเทศกาลแบบนี้
ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา
เยี่ยมไปครับ
ค่ะก็ขออวยพรให้แฟนๆแล้วก็พี่ๆทุกๆคนนะคะคนไทยทุกคนนะคะหรือ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าแฟนๆทั่วโลกเลยนะคะมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงสุขทั้งกายสุขทั้งใจขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีของทุกๆคนเลยค่ะ
ค่ะ
ช่วงปีใหม่นี้คือมีกิจกรรมแผนไหมว่าจะแบบไปเคาน์ดาวน์หรือจะไปเที่ยวที่ไหน
นอนค่ะ นี่คือสิ่งที่อยากทำที่สุดของปีนี้
ใช่
ทำไมอ่ะ
เพราะไม่ค่อยได้นอนกันค่ะช่วงนี้ออกกองไงคะ
ใช่
อ๋อ
อาจจะนอนล็อกพัก
ล็อกคิวนอน
ล็อกคิวนอนเหรอ
ล็อกคิวนอนข้ามปีไว้เลย
ล็อกคิวนอน
เดี๋ยวหลังตาลิมปิกเจอ
เรียบร้อย
ล็อกให้แล้ว1วันนอนเต็มๆ 1วัน
หนึ่งวัน
เพราะว่าของ แล้วพี่แบบ
ฟิล์มก็มีนอนค่ะ ก็ อาจจะไป ทำกิจกรรมกับครอบครัว
แต่ถ้าบอกว่านอนข้ามปีอ่ะปีหน้าเราจะได้นอนทั้งปีนะ
อ๋องั้นไม่เป็นไรดีกว่าเดี๋ยว
ไม่เป็นไรเนาะ
มัทฉะ10 แก้ววางเรียง
แต่ถ้าทำงานข้ามปีปีหน้าเราจะมีงานทั้งปี
กันจองคิวได้เลยค่ะ
อยากมาเขา
ต้องคิวแล้ว
จองคิวได้เลยค่ะ
ดาวกับทุกคน
ต้องคิวเลยเหรอ
จองคิวได้เลยค่ะ
ลองอยู่ด้วย
แต่ปีนี้งานก็เยอะอยู่นะ
ก็ต้องกราบขอบคุณทุกคนที่เมตตาและก็เอ็นดูเราทั้งสองคนจริงๆ
เดี๋ยวปีหน้าจะได้เห็นอะไร
ใครคะของผู้จัดการ
ผู้จัดการ ผู้จัดการขอโทษด้วย
นี่ไงงานเข้าพอดีเลย งานเข้าพอดีเลย
อย่างปีหน้ายังไงคะ
ปีหน้าแบบมีแบบงานอะไรอีกบ้างที่จะได้เห็น ที่บอกได้
ก็มีแน่ๆก็
รักอ่ะ
Girl Rules ไง Girl Rules Girl Rules Series
Girl Rules Girl Rules Girl Rules มาแน่ ต้นปี on แน่
ครับผม
แต่ต้นปีเลยค่ะเพราะว่ารอมาแล้ว1
ต้นปี
ปีนะคะต้นปีเปิดปีมาปุ๊บเดือนไหนไม่รู้แต่ต้นปีแน่นอนค่ะ
ต้นปี
เราไม่บอกวันเหรอน้ำตาล
อาจจะยังนะคะ อาจจะไม่กล้า
อาจเพราะว่าเป็นเจ้าประจำห้องดำหรือเปล่า
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะได้ยินชื่อได้ยินแบบว่าชื่อเสียงเรียงนามแต่ละคนมาก็รู้สึกว่าไม่ดีกว่า
ไม่มีโทรสายเข้า
นี่ค่ะดูตาแข็งเลยนี่ ไม่มีเพราะว่าไม่หลุด
น้องฟิล์มเหรอคะ
ค่ะ
เป็นเจ้าประจำไหม
ไม่หลุดค่ะ
ปกติ
ไม่หลุดค่ะ
ไม่คือจริงๆแล้วอยากให้จริงๆแล้ววันและเวลาที่เขาระบุไว้แล้วก็ลงไว้แล้วมันจะเป็น
ค่ะ
timing ที่ดีมากๆสำหรับการเซอร์ไพรส์ของทุกๆคนถ้าสมมติรู้ก่อน spoil ก่อนมันอาจจะไม่ตื่นเต้น
อ่ะเมื่อวานพี่น้ำตาลเขาบอกแล้วเรื่องสตาร์ลิมปิก ว่าเขาจะเป็นตำนานเขาจะไปสร้างตำนานอย่างเดียว
จริงเหรอพี่จะไปสร้างตำนานเหรอ
ตำแหน่งอะ Shadow Eagle เขาเก่งอยากรู้มากใครจัดทีมนึกออกปะคือแบบสีขาวดูมีแต่คนแบบ introvert หนึ่งอ่ะหนึ่งแน่ๆสองคือแบบเรียบร้อยน่ารักกุ๊กกิ๊กอะเด็กใหม่ๆเวลาวิ่งคือแบบรู้เลยกว่าจะส่งอะรอมาเหอะหนูมาเหอะ ก็เลยรู้สึกว่าไม่เป็นไรให้เขาเอาตำแหน่งไปแต่เราจะเอาตำนานค่ะ
จ้ะ ก็รอดูนะคะว่าพี่จะสร้างอะไร
มีไหมมีคิดไหมนะอย่างว่าปีที่แล้วว่าที่น้องซีตั้งตำนานไว้
อ๋อยิ้มเหรอคะอ๋อเห็นบุ๊กเอาสอง
ไอพี่น้ำตาพี่น้ำตา
เดี๋ยว สีเขาโอ้โหหันมาแล้วยิ้มสีละลายกรีดน้ำหอม แล้วเราล่ะม้วนหน้าไหม ม้วนหน้าปึ้มกล้องรับขึ้นมาปั้ง
จ้ะ เออ
feel นี้ไม่เอาดีกว่าแต่พีม้วนได้
ไม่แต่ว่า อุ้ย
พีม้วนได้
ก็รอดูในสตาร์ลิมปิกแล้วกัน
อ่ะน้องฟิล์ม
ม้วนเธอม้วนเธออย่าให้ม้วนอ่ะ
ย่าช่วยด้วย
จริงๆฟิล์มเชื่อไหมที่ไปเดินห้าง เขาบอกว่า น้องเป็นดาราปะ
เฮ้ย
ไม่ใช่หรอกว่าน้องเป็นดาราเหมือนเล่นกับน้องฟิล์มอะที่เขาไปรับรางวัลที่เกาหลี
เออ
แบบอ่ะฟิล์มแล้วอะไรก่อนฟิล์ม
เออ
อะไรอะไร TikTok TikTok กว่าจะคิดออกน้ำตาลปึ้งก็เลยแบบเราเล่นซีรีส์มาทั้งปีเลยอ่ะเขารู้จักเราเพราะน้องฟิล์ม ยุคใบหย่า
เออเห็นไหม
เขารู้จักเพราะน้องไปรับรางวัลที่เกาหลีก็เลยอ่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเพราะฉะนั้นตำนาน
ฟิล์มต้องม้วนหน้า
ถูกต้อง
แล้วคนจะจำฟิล์มได้งั้นเหรอ
ถูก ม้วนหน้ากล้องรับปึ้งโพส
โอเค
เพราะว่าพี่น้ำตาลอาจจะอยากให้ฟิล์มเปลี่ยนตำนานใบหย่าสักที
อ๋อเป็นตำนานม้วนหน้าแทน
ใช่ปีใหม่ตำนานใหม่นะคะ
ลองไหมลองไหม
ลองเก็บไปพิจารณาแล้วกัน
ทีละซีนทีละซีนขอเถอะ
อ้าว เพราะว่าเมื่อวานพี่น้ำตาลบอกแล้วว่าพี่ว่าจะไปสร้างตำนานแล้วฟิล์มอ่ะ
ค่ะ ค่ะฟิล์ม enjoy with moment แล้วกันนะคะเน้น enjoy
เอาไม่ได้แบบมีกีฬา แข่งกีฬาแล้วนะ
รอดูค่ะรอดูรอดูเน้นเชียร์
เขาเน้นเชียร์เขาเน้นเชียร์ ผู้จัดการหนูไม่ผิดเสียแล้วที
งานเข้าเลยงานเข้าเลยงานเข้า ก็ปกติอ่ะแล้วถ้าเชียร์ล่ะเชียร์กีฬาอะไรเชียร์ใครเป็นพิเศษไหม
เชียร์ใครเชียร์ทุกคนค่ะ
โอ้ย
เชียร์ทุกคนปีที่แล้วหนูวิ่งไงเขาก็เชียร์อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เนื้ออักเสบไปละปีที่แล้ว
เชียร์ทุกคน
ปีนี้ก็เลยเดี๋ยวว่ากันดีกว่าเพราะว่าต้องมียังไม่ได้ปิดกล้องเลยเผื่อกล้ามเนื้ออักเสบมาแล้วไปถ่ายไม่ได้อะไรเงี้ย
ปีนี้เลยไม่เอาละ
เป็นฝ่ายกองเชียร์ดีกว่าเนาะ
เป็นฝ่ายกองเชียร์ค่ะให้กำลังใจ
อาจจะเห็นฟิล์มตีกลองก็ได้ค่ะ
อ่ะเป็นไปได้
ไม่แน่ ตีได้เขาเป็น
เป็นไปได้
นัก
นี่อะไร
musician
อ๋อ
กีตาร์
อ๋อ
ไม่ชอบที่ฟิล์มคือแบบฮะจะต้องทำอะไรบ้าง ฟิล์มเก็บไว้ยังว่าเนี่ยตั้งแต่สัมผัส
อาจจะม้วนหน้าม้วนหน้าละหนึ่งม้วนหน้าหนึ่งม้วนหน้าเตรียม
โมนาอาจจะมีโมนาอาจจะมี
โอเคมูนน่าแล้วอ่ะที่พี่น้ำตาลขอไว้อ่ะ
ไว้ก่อน อย่าม้วนหน้า
มีอะไรอีกนะ
อาตีกอง
ตีกลองตีกลอง
จ้ะพี่ขออะไรอีกจ้ะ
ขออย่างเดียว
จ้ะ
ส้นสูงอย่าไปติด LED เหมือนปีที่แล้ว คว้าเกือบไม่ทันอ่ะจริง
ขอบคุณนะเจหนูรอดแล้วเจ
เกือบ จริงเพลงพูโต ขออย่างเดียวจะตำนานไหนก็แล้วแต่อย่าส้นสูงติด
ขอบคุณนะคะ
LED แค่นั้นเลยแต่เดี๋ยวตอนนั้นส้นทึบเอาไปดี
ฟิล์มโก้เหมือนกันเนาะ
เอาพี่เพิ่งรู้เหรอ
ไม่อย่างที่บอกเนี่ยคือเขาอะบอกพี่มาตลอดว่า
ใช่
พี่เป็นคนโก้พี่เป็นคนโก้แต่พี่จำแค่แบบลุควันนั้นเลย
ใช่
เรื่องจริงค่ะ เรื่องจริง เขินอยู่
แล้วน้ำตาลอะ
เรียบร้อย
ว้า
คือลุคอาจจะดูโป๊ะ
แต่
เรียบร้อย
เขาบอกพูดจริงทั้งหมดจริงทั้งหมด
ใช่ไหม
พี่อย่าทำ
อุ้ยตายแล้ว
ไม่ทำอะไร
ลืมว่าจะเป็นมีม
เจ๊ไม่ทันแล้วตั้งแต่ต้นน่ะ
ไม่ต้องรอตำนานสตาร์ลิมปิกวันนี้ก็เป็นตำนานแล้ว
โอเคคือตัวเองไปหน่อย
โทษนะคะ
อ่ะต้องฝากแฟนๆเชียร์ด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ก็ฝากด้วยนะคะ Star Olympic ค่ะ
ใช่ค่ะ วันที่ 20 ธันวาคมนี้ค่ะ สนุกแน่นอนนะคะ เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมร่างกายให้พร้อมมาเชียร์พวกเราทั้งสองทีมค่ะ แล้วก็ที่สำคัญฝาก Central Chidlom ด้วยนะคะ อย่าลืมมาช้อปปิ้ง eating นะคะกับคนพิเศษแบบนี้
ใช่ Every moment เนาะ
อยากให้แบบว่าฟิล์มแบบได้ energy น้ำตาลอะเคยมีไหม
ได้มี
จะมาก่อนร้องแบบไม่ได้
หาดูเรื่องจัดการ
เขาอัปเดตตลอด แต่ว่า
เขาทำเขาเหมือนหมด แต่เขาไม่ทำหน้าสื่อ
เอาเหรอ
เขาให้แค่คน
ลองที่อยากได้ inner แบบเมื่อกี้อะแบบ อ่ะฝากแบบฝากเมื่อกี้เลย
อย่าลืมมาช้อปปิ้งนะคะเจ๊
เออเออ
อย่าลืมมาช้อปปิ้งกันนะคะเจ๊
โอเคขอบคุณค่ะน้องค่ะขอบคุณค่ะพี่น้ำตาลขอบคุณค่ะ
Welcome to Star Society.